คนไข้ที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังก็ทำท่าบริหารท่าซูเปอร์แมนท่านี้ทำยิ่งเจ็บแล้วมันกระตุ้นอาการร้าวอาการปวดอาการชาลงไปที่ขานะสะโพกขาฝ่าเท้าเนี่ยอย่าฝืนทำนะคะเป็นเคสจริงนะคะที่คนไข้ค่ะไปฝึกท่าบริหารโดยการจ้างคนดูแลส่วนตัวด้วยนะคะโดยทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งเคสนี้เขาก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะพบว่าเขามีภาวะของเจ้าตัวกระดูกอะค่ะที่มีภาวะกระดูกเคลื่อนแบบนี้นะคะทำให้เวลาเขาแอนหลังเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาถึงมีอาการเจ็บเพิ่มขึ้นและถ้าเกิดเรายิ่งไปบริหารท่านี้มันก็จะยิ่งทำให้การบาดเจ็บอะเขาเกิดการบาดเจ็บซ้ำซ้อนแล้วก็ซ้ำซ้อนจากที่เคสนี้มาเจอการตรวจประเมินอย่างละเอียดจนไขข้อข้องใจแล้วว่าทำไมถึงไม่หายนะมาเจอเจอกันเพียงสามครั้งเท่านั้นแล้วก็ได้ท่าบริหารที่ถูกต้องจากที่คลินิกเราอะออกแบบท่าบริหารให้นะได้เลยว่าถ้าเกิดเราดูแลตัวเองได้ดีบริหารได้ถูกต้องนะอาการปวดอะเราจะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงและดีขึ้นให้ทางคลินิกเราออกแบบท่าบริหารเฉพาะบุคคลนะคะติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด หก ห้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะอย่าลืมเอาผล เอ็ม อาร์ ไอ และผลเอ็กซเรย์มาด้วยที่สำคัญเอาผลอ่านของคุณหมอรังสีที่เป็นภาษาอังกฤษมาด้วยนะมียาที่กินประจำนะมีผลตรวจสุขภาพประจำปีก็เอามาด้วยค่ะเพราะว่าทุกอย่างคือข้อมูลที่มาประมวลผลเพื่อออกแบบท่าบริหารและคำแนะนำให้กับคนไข้ค่ะ